วันนี้จะพาไปตักแหนแดงค่ะทุกคนไปกัน วันนี้นะคะจะพามาตักแหนแดงให้น้องหมูกันค่ะ น้ำขึ้นเยอะมาก เพราะว่าฝนตกค่ะ เมื่อได้แหนแดงแล้วนะคะ ก็ตักถ้วยเล็กแบบนี้เลยค่ะ หมูกินดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแหนแดงมีโปรตีนสูง ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปให้อีกแม่หนึ่งค่ะ วิ่งหาแบบนี้เลย <laughs> เออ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 เอ้ยหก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  ถึงจะหกก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องหมูเขาเก็บกินเอา ใช้ปากนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้มือ <laughs> เดี๋ยวนี้จะลองให้น้องหมูตัวเล็กนะคะ ประมาณ สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนค่ะ ได้กินแหนแดงดูค่ะ ไปกันเลย น้องดำตามมาแล้วค่ะ เทให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะกินไหม อ่าน้องดำกินเลย น้องดำกินแต่กล้าค่ะ <laughs>
ก่อนที่เราจะให้แหนแดงเมื่อกี้นะคะ เราก็ให้อาหารผงไปแล้วหนึ่งจานเล็กค่ะ และตามด้วยแหนแดงหนึ่งจานเล็กเช่นเดียวกัน ปิดท้ายด้วยอาหารผงอีกรอบนึงค่ะทุกคน ถ้าใครมีเวลาว่างให้ผสมก่อนนะคะ อาจจะผสมใส่กะละมังก่อนก็ได้จ้าสำหรับการให้อาหารวันนี้นะคะ จะให้อาหารผงสองจานเล็กกับแหนแดงหนึ่งจานเล็กค่ะทุกคน อย่าลืมเทน้ำให้น้องหมูด้วยนะคะหนึ่งจานเล็กเหมือนกันจ้า
เมื่อกี้ให้แหนแดงไปเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าน้องหมูกินหมดไหม ดูเลยค่ะ ตัวนี้หมดเกลี้ยงนะคะ เหลือแค่อาหารผงค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่เลี้ยงไว้ค่ะ หมดหรือไม่หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน น้องหมูชอบกินแหนแดงมากนะคะ ผสมกับอาหารผงค่ะ เป็นอาหารเสริมที่ ลงทุนน้อยค่ะ มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวที่สาม ยังอ่าในที่กินข้าวนะคะ ในรางอาหารกินหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่าจะเหลือตรงที่หกค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้น้องหมูกัน กิน กินดีค่ะ
ภารกิจการให้อาหารน้องหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจต่อไปคือการตักน้ำจ้า และวันนี้เราจะตักน้ำทั้งหมดสี่ถังค่ะทุกคนก็คือสองรอบนั่นเอง วันนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะ พี่ช้างไม่ได้มาช่วยเลย เพราะว่าพี่ช้างงานเยอะมาก ต้องลุยเองยาวๆเลยจ้า สู้ต่อไป
วันนี้ฝนตกหนักทั้งคืนเลยค่ะ น้ำเริ่มขังแล้วนะคะ ส่วนคอกหมูของเราก็เริ่มแฉะแล้วค่ะ บรรยากาศ นี่ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน เราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ ไว้ให้น้องแหนได้โตขึ้น สัก สามสี่วันค่ะ ค่อยมาตักใหม่ สำหรับใครที่เลี้ยงหมูเยอะๆนะคะ ควรจะมีไว้หลายๆบ่อ
แหนแดงมีประโยชน์มากเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลองไปทำตามดูนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า